สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุผู้สุคนครับ เช่นเคยครับ ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับ บรรยากาศภายในโดมวันนี้ มาสถานีที่โดมครับ แจ้งข่าวพี่น้อง วันที่ 8 เด้อ รถแห่ลำเพลินลำแพนเต้ยสะเดิดวันที่ 8 นี่ครับ 1 ทุ่มตรงถึง 4 ทุ่มครับ ร้านโจลาบเป็ดครับพี่น้อง ร้านโจลาบเป็ด พบกับทีมงานรถแห่ลำเพลินลำแพนเต้ยสะเดิดได้ครับผม ทำการแสดงที่บ้านแพงของเรานี่เองนะครับ ร้านโจลาบเป็ดครับ 1 ทุ่มตรงถึง 4 ทุ่มครับ อรุณสวัสดิ์ครับผม
สวัสดีครับ
ตื่นไปนี่
ตื่นแล้วบ่ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว สิลากไปไสปั๊มลม
ไปฟังทางพุ้นครับ
โอ้ มีหน้างานเฮ็ดงานหน้าบุญเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นไดแน่แล้วงานเวทีเฮา อัปเดตไปฮอดไสแล้ว เว้าสู่พี่สู่น้องฟังแหน่
ไป 70 เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
70 เปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ไปเรื่อยๆ เนาะ
ไปเรื่อยๆ ครับ
ดากบ่ทันได้ฮ้อนตั๊ว บ่ทันได้ล้นก้นตั๊ว
บ่ครับ
<laughs>
แต่ว่าคันหลังจากวันที่ 10
10 กว่าแม่นบ่ เออ
หลังจากวันที่ 10 ไปนี่
เอาจั่งว่ากันเนาะ
จั่งว่ากันครับ
จักไผสิหมู่ จักไผสิจ่าติ
แม่นครับ
ดากไผสิไหม้ <laughs> เอา ช่วงนี้ก็
ใกล้อยู่ครับ มันได้เฮ็ดเร็วอยู่
เทียนหนุ่ยเราก็ว่าอยู่ดอกว่า ปีนี้คืบไวกว่าซุปีว่าซั่น ไปไวกว่าซุปี
ได้เฮ็ดเร็ว บ่ คือว่าเฮาได้เข้ามาเฮ็ดเร็วครับ เพราะว่าปีกายนี่เหลืออีก 10 กว่ามื้อเท่านี้
อ๋อ
เปิดวงบาดนี้
ปีนี้ยังว่าเหลือเดือนหนึ่งอยู่เด้เนาะ ยังประมาณเดือนหนึ่งเกือบเดือน
มาเร่งหย่อใส่กัน ฉากก็สิขึ้นพอฉาก แดนเซอร์ก็สิขึ้นเต้นพอแดนเซอร์ เวทีก็สิเฮ็ดพอเวที บาดนี้มันหย่อใส่กัน ปีกาย
อ๋อ อันนี้กล่าวถึงปีกายนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ ปีกาย โอ้ย บ่ว่าแต่ไฟแช็กล่ะครับ ฮอดถังเตาแก๊สพุ้นแล้วล้นดาก
ยำเอาว่าซั่นติ เคี่ยวเอาว่าซั่นบัดนี้ เอ้า ปีนี้ถือว่าดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นได้เฮ็ดไว ถือว่าบ่ได้ฟ้าวปานใด บ่ได้เร่งปานใด
ก็เลยไปเรื่อยๆ แต่ฉากนี่ก็บ่ทันได้เคิ่งอยู่ เฮ็ดอยู่นี่
เอา เดี๋ยวก็แล้วดอก
กองเอเล่อยู่นี่
เดี๋ยวก็ได้ติดตั้งดอก สักครู่ สักครู่ ไม่นานเกินรอ แล้วพี่น้องรอติดตามไป พี่น้องรอติดตามเนาะ
เอา ว่าสิมาเชื่อมโครงแล้ว ใส่โพลี แล้วสิไปใส่กากเพชรบาดนี้ ใส่แผ่นกระจอกกระจกอีก โอ้
เอา ว่ากันไป เอา เร่ง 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 พี่น้องเพิ่นก็อยากเห็นเนาะ เอาใจซอย อลังการสุดๆ เนาะ
อลังการงานหนัก
<laughs> บ่แม่นสิว่าอลังการงานสร้าง <laughs> อลังการงานหนัก
แต่นั่งร้านก็ขึ้นเจ็ดชั้นครับ
นั่นล่ะเรื่อง
คิดเบิ่ง แต่ว่าขนาดชั้นรอข้างเวทีน่ะ ต้องได้ขยายเพิ่มอีก เพราะว่าต้องให้แดนเซอร์ขึ้นไปยืนรอ แดนเซอร์ก็หลายคัก เดี๋ยวนี้มันบ่แม่น 130 แล้วครับ มัน 145 พุ้นนี่เดี๋ยวนี้
อ๋อ สำหรับแดนเซอร์เนาะ เอา ดีละ
แต่ว่าถ้าเบิ่งเอาว่า
อลังการส่ำใดพี่น้องรอเบิ่งเนาะ
ถ้าเบิ่งเอาว่าไผสิอยู่ฮอดจังใดจังใด
โอ้ ตี <laughs> อยู่ ใครจะอยู่ยาว ใช่ไหม แต่อยู่ ก่อนที่จะอยู่ยาวต้องอยู่ให้ได้ก่อนใช่ไหม
แม่นครับ
เอามารอลุ้นกัน
ถ้าปีกายขึ้นที่แรกกัน 100 กว่านี่ครับ จบฤดูกาลเหลืออยู่ 60
เอา บ่ว่ากัน มันเป็นวัฏจักรดอก วัฏจักร เราจะไปซีเรียสเนาะ เอา ให้กำลังใจทุกผู้ทุกคนทุกหน้างานครับผม อ่ะ เดี๋ยว
นี่แหละครับ ทุกหน้างานครับ ผู้ใดสนับสนุนน้ำเครื่องดื่มให้พนักงานเวทีกะ
เนาะ ฝากผ่าน
ฝากผ่านอาจารย์โอได้ครับ
ครับ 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 เอา ฝากพี่ฝากน้องเด้อ อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางในกัน ไป
ก้มลงดำๆ ครับ มันสิเห็นสาก
สากกองอยู่ดอก เพิ่นบ่ได้ว่า เพิ่นบ่ว่าหยังดอก <laughs> บ่ทันได้ติดตั้งอะพี่น้อง ติดตั้งแล้วจั่งห้ามถ่ายบนเวที แม่ครัวเอมกำลังทำอะไรเนาะ คุณเอมมี่ หอมแต่ว่า อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ครับ คั่วข้าวคั่ว คั่วเองอีกแล้ว เออ วันนี้มีเมนูอะไรครับ
อ่อม
ฮะ
แกงอ่อม
อ่อมหยัง
อ่อมไก่
ไก่ อ่อมไก่ นี่ครับ วัตถุดิบเราต้องใหม่สดเสมอ ข้าวคั่วเราคั่วเองเด้อพี่น้อง บ่ใส่ข้าวคั่วตลาดเด้อ
มันบ่หอม
มันบ่หอมเลย เม็ดข้าวก็จาก เม็ดข้าวเอามาจากประเทศใดครับเนี่ย
ประเทศไทยเหนือ
เอ้า อี มาลำมกเลย เทือกเขาเอียกกับว่ากันไปนะเลยยัง ได้ไป ต้องเหลืองๆ อย่างน้อยเนาะ ใช้ไฟอ่อนๆ เนาะ เลี้ยวเห็น มีเมนูอ่อมไก่ อ่อมไก่ครับ
ตายเขา ตายเขา
นี่ครับ เนี่ย หิวข้าวแฮงติ
หิวข้าวแฮงครับ
เมื่อคืนบ่ได้กินติ
คืนบ่ได้กิน
ปั้นข้าวแต่เช้าเลย ตามสไตล์เด็กน้อยบ้านๆ เฮานะครับ ข้าวโฮยเกียดิ ผักคะน้า กะหล่ำ ผักอีตู่ ผักหอม เตรียมวัตถุดิบไว้แล้วครับผม แม่ครัวเอมมี่ของเราก็เตรียม เดี๋ยวจะจักหน่อยก็ประกอบอาหารเมนูอ่อมไก่ครับ แผนกเตรียมไก่ก็อยู่ทางพี้คือเก่า แม่น้อยสวัสดีครับ ครับ ว่าเป็นหยังแม่ เตรียมไก่บ่แม่ ไก่แล้วก็ไก่ ไก่ ไก่
จะย่างบ่ได้ละ ลูกเก่าถามหา
ผู้ใด แม่หรือ
ฮะ
ผู้ติ
บ่ผู้ใดแล้ว
<laughs> ลุกไป
บ่
ตั้งแต่ได้ลุก
ลุกมาอันล้างหน้าแล้ว
โอ้
ไปประคบให้แล้ว นอนแล้ว
ไข้ ถือว่าไข้ขึ้นบ่แม่ หรือจั่งใด แอวมันลำไหม
มันกะ ถ้าบ่เฮ็ดหยังมันกะนี่ ถ้าเราติงคิงเราก็ฮ้องโอยโอย
คือว่าแล้วนะ มันซูนเนาะ เอา
คือว่าอันไข้แล้ว ไข้แน่อยู่ดอก เพราะว่า
ครับ
เราอันนอนได้แน่แล้ว
มื้อนี้มีนัดบ่นี่ ไปหาหมอ คือว่าอีหยัง พ่อว่าวันพฤหัสว่าอีหยังส่งตัวเรื่องกระดูก
ส่งตัวไปเอ็กซเรย์กระดูก
ครับ อยู่สารคามเนาะ
แม่น
ครับ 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 เอาใจซอยแม่ เอาใจซอย เซาไวๆ
ว่าอันถ้านัดไกลปานนี้ คันหาคนไข้เป็นแฮงเลยบ่ตายก่อน
โอ้ย
นัดวันจันทร์วันอังคารนี่ว่าไข้วันพฤหัสพุ้นเลยนี่น่ะ
หมอก็จะมานัดไปไกลให้เนาะ
เฮ้ย
เอา เป็นกำลังใจหายไวๆ ครับแม่ ฝากบอกอีพ่อนำ ครับ ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ภายในโดมครับผม เดี๋ยวขั้นตอนการประกอบอาหาร เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง จั่งมาเบิ่งนำแม่ครัวเอมมี่ของเฮาครับผม คลิปนี้ฝากไว้แค่เพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย